เอาตัวนี้ห้อยซาวาไว้เท่าไหร่ครับ เปิดไว้ที่ 5,000 นะครับพี่น้องครับ จริงๆห้อยปีชาเนาะ
ครับ
เลื่อนสันห้อยชา
เออ
ถ้าเป็นคุณหมอรักษาคนไข้ก็จะเป็นคุณหมอปีชา ถ้าสอนหนังสือเป็นนักเรียนก็จะเป็นครูปีชา
ครับ
ความจริงก็คือความจริง
เปิดไว้ที่ 5,000 นะครับพี่น้องครับ
ความจริงก็คือความจริง
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้งัวงามมาอีกแล้วนะครับพี่น้องครับกับคอกของฮ้อยชาเด้อครับเด้อสำหรับ EP นี่ก็ถือว่าเป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับพี่น้องเพิ่นก็มีทั้งงัวแม่ลูกนะครับพี่น้องงัวทองมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนี่ยแหละครับเอานี่ละสำหรับคอกของฮ้อยชานะครับพิกัดกะอยู่ที่บ้านหนองเม็กตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับนี่หนองเม็กใดหนองเม็กเฮ็ดโอ่งว่าสั่นครับพี่น้องมาถือแน่นอนครับผม เอามื้อนี้โตใดสิน่าสนน่าถูกใจสำหรับผู้ที่ หางัวไปเลี้ยงอยู่นะครับกะสิพามาพูดคุยกันนะครับเนาะพูดตัวนั้นเดี๋ยวไปหางบักเหย้าครับพี่น้องครับหัวหล่นๆพร้อม ก็จะพาไปพูดคุยทักทายกับ ทางคุณห้อยปรีชากันนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมฮ้อยชาเด้อครับ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องอีกนะเด้อครับคลิปว่าหันเบิดสุโตเลยคลิปนี้ก็มีมาใหม่ มีอยู่5โคมครับ โอ้6โคมครับผม
ไม่ทุกตัวเลยเป็นปะครับ
กะ ครับชุดนี้ใหม่เด้อครับ
โอ้นี่พี่น้องครับ
กะ พี่น้องเบิ่งเอาครับมักตัวใดก็โทรมาพูดคุยต่อรองกัน
นี่ นี่นะครับ
ครับผม
เอา
เริ่มต้นที่แม่แรกครับ
แม่แรกหมายเลข 1นะครับเป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
แม่ลูกแรกครับ ครับแม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่ลูกนะครับเด้อมาเบิ่งกันว่าลูกของพอตัวใดแล้วก็เพิ่นจะเปิดไว้เท่าใดเด้อครับพี่น้องนี่แหละลูกเกิดได้จากมือบุครับอันนี้ลูกของพ่อใดครับตัวนี้
KF31 ครับ
KF31 นะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งลูกก่อนนะครับจังไปเบิ้งแม่ไอ้ตัวบดๆนะครับเนาะมาทางนี้ไหมลูก
ครับ
มาลูกมาลูกตัวเมียเด้อครับเด้อพี่น้องอันนี้เกิดวันที่ 10 ผสมวัน
เอา อยากมาหามูลตัว
เกิดวันที่17เดือนมีนาเด้อครับเดือน3ปี65นะครับพี่น้องก็ บ่ทันได้ครบเดือนนะพี่น้องพูดแม่ตัวเองอยู่นู่น
คนน่ะมาหากินนมเขาเซย
อันนี้ลูกตัวไอ้โบดผุนนะครับเด้อพี่น้องครับ
<laughs> แต่มากินนมตัวนี้
นี่ เอามันมากินนมตัวนี้ซื่อๆครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ละกินข้าวหลายเฮี้ยนครับพี่น้องสมห้อยซาเพิ่นก็มีหลายบ้านหลายซองคือกันนี่แหละคือเจ้าของงัวครับผมนี่ เอาจะพาไปดูแม่นะครับพี่น้องเป็นลูกที่แรกของแม่นี่แหละครับ
ลูกแรกครับ
แม่นี่เป็นแม่เทานะครับ สีเทาบดนะครับ ส่วนท้ายก็จะมีแดงๆจักหน่อยนะครับพี่น้อง
ครับ
ลูกแรก ส้นสูงมาที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณ140ได้อยู่แล้วครับนี่
140ได้นะครับพี่น้อง เอาเห็นลูกเห็นแม่ไปแล้วขอฟังราคาก่อนครับ คู่นี้ครับ
63,000ครับ
63,000อีกแล้วนะครับพี่น้องคิดว่างั้น
ครับ
63,000กับบ่ยังจะคู่พี่น้องครับ
ครับ
เอานี่ละถามรวมๆกันครับ คู่นี้ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
บ่ครับบ่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนิก็คือว่าเป็นลูกตัวแม่นั่นแหละพี่น้อง
ครับ
คันผู้ใดอยากได้ตัวผู้เอาคู่นี้
ลูกตัวผู้
นี่นะครับเด้อเอาหูนี่แหละครับ ขอบหูดำๆนี่ เขาเหี่ยนๆอยู่นะครับเด้อ หูดำผู้ใดมักโบดจัดแม่นี่นะครับ เป็นงัวโบดที่ให้ลูกแดงดีเด้อครับพี่น้องเอา นี่สิพาเบิ้งท้ายเบิ้งดากเบิ้งจิ๋มเนาะบุญชูมักเบิ้งทางท้ายพี่น้อง นมซีหัวอยู่นะครับนี่ ลูกแดงดี อ้าวนะครับบ่รอซ่าครับเดี๋ยวสิเอาเบอร์โทร ให้พี่ให้น้องเลยเนาะฝากเบอร์โทรศัพท์ครับผม
086
ครับ
250
ครับผม
5174 เฟซบุ๊กปีชากาละสาร ไล่กับเบอร์นี่แหละครับ
ปรีชากาลสารหลายๆคนถามหาเฟซนะครับแต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าฮ้อยชาเนี่ยก็คือนายฮ้อยได้เป็นคำว่าภาษาอีสานนะกันเรียกสั้นๆว่า จริงๆฮ้อยปรีชาเนาะ
ครับ
เรียกสั้นว่าฮ้อยชา ถ้าเป็นคุณหมอรักษาคนไข้ก็จะเป็นคุณหมอปรีชา ถ้าสอนหนังสือเป็นนักเรียนก็จะเป็นครูปรีชา
ครับ
จังซี่
ความจริงก็คือความจริง
แม่นบ่
ความจริงก็คือความจริง
ครับผม
นั่นแหละพี่น้องตำนี้ก็เอาดอกพี่น้อง อ่ะ <laughs> เอา นี่ส่วนท้ายส่วนจิ๋มนะครับเนาะ ดูเอาเลย เอาตัวแรกผ่านไปคู่แรกผ่านไปครับมักตัวใดทักได้เลย บัดนี้หมายเลข2มาเบิ่งสาวด้วยครับพี่น้อง
หมายเลข2
เอาผู้ใดมักงัวหางมากงัวหางยาวมาเอาตัวนี้โลดครับผมนี่ เอาตัวนี้แดงดีนะครับเป็นงัวสาวท้องไปครับตัวนี้
ท้องแล้วครับ
ท้องแล้วพี่น้อง
KF68
ท้องกับกาลิดย่างดีผุนนี้ครับพี่น้องนี่ตัวนี้เอาเบิ้งส้นหนาก่อนเลยนะครับเนาะ นี่
หัวโล้น
หมายเลข2กาลิด KF68 นะครับพี่น้องเอา นี่แหละผสมวันที่17ตุลา64กำหนดคลอดกะ27กรกฎาคม65นะครับเบื้องแล้วน่าจะเป็นสาวทองแรกกันวะครับตัวนี้
สาวท้องแรกครับ
ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับของนางนี่
145ได้อยู่นะครับ
145ได้อยู่นะครับอันนี้เห็นเพิ่นวัดอยู่แล้วครับพี่น้องครับเพิ่นวัดทุโตแล้วล่ะ นี่แหละเอาด้านข้างด้านนี้หลังตรงๆดี
ครับ
เรียบยาวๆได้ล่ะนี่
คุณเชื่องครับ
เชื่องมากเดี๋ยวผมสะอื่นสอนหางครับพี่น้องครับ หางยาวอีหลีเด้อครับ เบิ่งไทยก่อนตัวนี้ราคาเดี๋ยวจังไปฟังกันนะครับเนาะ นี่ไทยสีดำๆปันหางมาอีหลีครับ
พ่วงหางยาว
เอาครับ ตัวนี้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
77,000ครับผม
77,000นะครับแม็ก77เนาะนี่ใครอยากจะได้เบิ่งเอาเลยนะครับเนาะ มีตำหนิตรงไหนหรือไม่ครับ ตัวนี้มี
ตำหนิคืองาม
ตำหนิคือมันงามครับพี่น้องครับ
<laughs>
นี่นมสี่หัวอยู่เด้อครับเด้อ
ครับ
นี่แหละให้เบิ้งไก่ๆนะครับเนาะ
ครับ
นี่ตัวนี้มันเป็นลูกพ่อใดครับข้อไล่ๆนี่
ก็บ่รู้ครับ
บอลูนะครับพี่น้องครับเอาแต่ว่ามันงามอยู่แหละครับพี่น้องครับ
ครับบ่รู้พอมา
นี่
ถอยนะลูกโอ้ยเหยียบเสียกก็บ่ถอยเด้อ
ตัวนี้เห็ดเขางามๆครับนี่แหละด้วยความเชื่องของมันนี่แหละพี่น้อง นี่มันเลยบ่ติง 77,000 ต่อรองได้เด้อครับเด้อ
ครับ ครับผมหมายเลข2เด้อครับ
หมายเลข2เด้อพี่น้องครับ
ครับ
นี่เนาะ แดดฮ้อนข้าวฮ้อนแน่แดดร้อนๆแต่ว่าฮ้อนฮ้อนพี่น้องแต่ว่ามื้อใดคันมีพิตตี้แม่น
เชื่องคักเล่นได้เบิด
มื้อใดมีพิตตี้แดดฮ้อนก็ว่าเย็นเอา
หู้ครับบ่จมคือเก่าหลังงัวคอกนี่
งัวคอกนี่บ่จมครับพี่น้องเอานี่ ไม่จมไม่บ่นเอาไม่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ ครับบ่มีตำหนิ
เห็นชัดไหมครับพี่น้องเอาเบิ้งเนื้อหนังมุมไก่ๆน้ำครับพี่น้องนี่ ดูดากเลย นี่ยางทายยางกับบ่มีขาถกดอกครับพี่น้อง ตัวนี้เบิ้งโดนๆจักหน่อยครับพี่น้องครับเพราะว่ามันงาม เอาผู้ใดมักงัวสาวทองแหลกสวยๆหัวโล้นก็แนะนำตัวนี้ให้พิจารณานะครับเนาะ
ครับ
นี่ชอบแบบนี้โทรมาเลยนะครับเนาะ
ใบนมก็ได้
ใบนมก็ได้
ใบอันนั้นก็จะดี
สำหรับข้อกาของไอ้ห้อยชายของปีชานี่ครับพี่น้องเพิ่นมีงัวแบบนี้มาตลอดนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ก็ นอกคลิปก็มาได้ทุกมือนะครับเด้อ
ครับมาได้ทุกมือครับ
หมายเลข2ผ่านไปครับหมายเลข3อยู่ไสครับบัดนี้
ครับ หมายเลข3แม่ลูกครับ
หมายเลข3ก็เป็นแม่ลูกนะครับเด้อ
ครับ
เอาลูกกับตัวนี้ก็ถือว่ายาวเลี่ยมดีเลยครับพี่น้องแดงดีอยู่อันนี้เบิ่งแม่ไปก่อนนะครับเนาะ
เอาใบลูกคือใบแม่ก่อนครับ
อันใดสะดวกเอามาเลยครับอันนี้หมายเลข 3นะครับเด้อ
นี่ละ ใบลูก ใบลูก520แล้วก็แม่ผสมพริกแดงแล้ว
ลูกเป็นลูกของ SK 520นะครับพี่น้องอันนี้เกิดวันที่10ตุลา64นะครับเด้อ
ครับ
จักเดือนละพี่น้องครับ
ครับจะเข้า 5
ประมาณ5 เดือน ประมาณ5 เดือนนะครับพี่น้องครับเอาลูก SK 520ตัวนี้เขาบ่ทันเห็นนะครับเนาะสีแดง
เดือนที่ 5 เดือนได้แล้ว ครับลำตัวยาวครับ
แดงดีลำตัวยาวท้ายปูดเลยล่ะตัวนี้ เอานี่จิ้มดำดีเหรอครับพี่น้อง นี่ไปหมักม้วยแดงๆก็ถือว่าแม่ ให้ลูกสวยอีกตัวแล้วครับบัดนี้แม่ผสมกับพริกแดงนะครับ
ครับ พริกแดงครับ
SK 581นะครับเนาะ
ได้เดือน
ผสมเมื่อวันที่17กุมภาพันธ์65นะครับกำหนดคลอด
ครับได้เดือนกว่า
27พฤศจิกา65นะครับเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ครับแม่
140ได้อยู่หรอครับ
ประมาณนะครับพี่น้องครับเอา
ประมาณ
140โดยประมาณนี่แหละส่วนท้ายจิ้มดำๆนี่เบิ้งใส่กันกับแม่เลยครับพี่น้อง
คุณเชื่องทุกตัว
ให้ลูกนี่สีเข้มเลยแหละ
ครับ
นมสีหัวอยู่แม่นบ่ครับ
ครับ
นี่นะครับเด้อ กีบเล็บดีๆเลยตัวนี้นะครับเนาะ นี่ ส่วนหน้า นี่แหละขอบหูกับดำๆคือกันนี่นะครับเอาส่วนหน้าเขานี่นะครับ เอามาเบิ้งครับพี่น้องครับว่าคู่นี้เพิ่นจะฮ้องไว้เท่าไหร่ครับคู่นี้ คู่นี้อยู่เท่าไหร่ครับ
ราคาคู่นี้เปิดไว้ 85,000 ครับ
85,000 นะครับพี่น้องครับ
ซื้อสองได้สามครับ
ซื้อสองได้สามบ่
ครับ
ได้ลุ้นนะครับพี่น้องครับ
ได้ลุ้น
ลุ้นท้องนะครับเด้อ
ครับ
เอา นี่แหละไม่มีตำหนิเบิ้งท่าก้าวขาการย่างนะครับพี่น้อง เดินจักหน้อยครับผม นี่ให้เบิ้งท่าก้าวขาครับ บ่มีตำหนินะครับคู่นี้เนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนินะครับ
ครับ
หมายเลข 3 นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ให้เบิ้งลูกชัดๆอีกเทื่อครับผม นี่ ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ ดูใกล้ๆไปเลยนะครับเนาะ ต่อไปหมายเลข 4 ครับผม
ครับ หมายเลข 4
หมายเลข 4 นี่เป็นงัวเฟรมใหญ่เด้อครับ สูง 155 ได้บ่
155
155 ได้เด้อครับ ตัวนี้บักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ หมายเลข 4 ตัวนี้เป็นงัวท้องพ่อใดครับ
68 คือกันครับ
กาเลต
2 เดือน
กาเลต 68 นะครับเด้อนี่
2 เดือนกว่า
หลอดสีเขียวๆนี่ครับ
ท้องเรียบร้อยแล้ว
ตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ ผสม 14 มกรา 65 กำหนดคลอดก็ 24 ตุลานะครับพี่น้อง เป็นลูกที่ใดครับตัวนี้
ลูกสองครับ
ลูกที่สองนะครับเด้อของ
ครับผม
68 อยู่ในท้องนี่ครับพี่น้องครับ นี่ อยากได้มาเอาเลย โตใหญ่พร้อมนะครับพี่น้องเอาเบิ้งส่วนหน้าใกล้ๆเลยครับผม
ครับ
นี่ ส่วนหน้าใกล้ๆเลยนะครับเนาะ นี่แข้งขา นี่เล็บเบิ้งใกล้ๆ เล็บงามๆอยู่เด้อครับเด้อ ตัวนี้เล็บบ่ยาวบ่ไกลครับ นี่ นมสี่หัวอยู่เนาะ
ครับ
ดึงหลายๆ เอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 83,000 ครับ
83,000 นะครับพี่น้องครับ
ผม
สิพาเบิ่งทางท้ายนะครับพี่น้อง ส่วนท้ายนะครับเนาะ บึกๆนี่แหละ นมสี่หัวอยู่ หางบ่ดอกบ่ด่างนะครับ
ครับ
ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
เคยเป็นลัมปีมาก่อนนะครับ ก็หายก็เซาเรียบร้อยแล้ว
ก็เคยเป็นลัมปีมาแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าหายแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เอามักแบบนี้อยากจะได้แบบนี้นะครับ มาเอาเลย เอาดึงไปทางนั้นให้มันถกขาจักหน้อยนะครับ นี่เบิ่งท่าก้าวขาพี่น้อง นี่ ย่างปานนางงามพี่น้องครับ
ครับ
เอา ซี่โครงสวงบ่จมนะครับพี่น้อง เบิ่งเอา ครับ ไกลๆเลย เอา สวย ไอ้หลัง ไอ้โยงๆ หลังยาวๆครับพี่น้องครับ ตัวนี้ มักแบบนี้ใหญ่มาเอาเลยพี่น้องครับ
หูเชื่อง
หูเชื่อง
เสียที่แต่แดดบ่ออก
เสียแต่แดดบ่ออกนะครับพี่น้องครับ เอา เบิ่งด้านข้างด้านนี้พี่น้อง ให้ดูทุกมุมไปเลยนะครับเนาะ ตัวต่อไปครับผมหมายเลข
ครับ
5 นะครับ
ครับ แม่ลูกครับ
หมายเลข 5 เป็นแม่ลูก อันนี้หัวโล้นธรรมชาตินะครับ ครับ เด้อ ผู้ใดมักงัวหัวโล้นนะครับเนาะ มาเอาตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นว่าตัวใดนะครับพี่น้องครับ มีสองตัวให้เลือก หรือพี่น้องอยากจะได้ตัวใดเลือกเอาก็ได้ครับพี่น้อง สองตัวนี้ เลือกเอาโลด ลูกมันโตใหญ่แม่นบ่ครับ
นี่ลูกมันครับ ลูกสติงเล่นะครับ
ตัวนี้เป็นลูกสติงเล201 นะครับเด้อพี่น้องเอา
ครับ ใบเพิ่นที่ส่งมานำก้นครับ
ใบจะส่งมาทีหลังนะครับ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ส่งใบมาบ่ได้เอาใบมานำ
นะครับเนาะไปไหมลูก เดี๋ยวให้แม่สิได้เห็นเทียบกันเนาะสีเข้มก็แม่หลายเลยเด้อครับเด้อ
ครับ
แม่กับโบดดีนะครับเนาะ นี่นะครับครูนี่เป็นลูกของสติงเลประมาณจักเดือนครับ4 เดือนนี่ไป ประมาณนะครับเนาะ
ประมาณ ครับ
อันนี้เอาเป็นลูกที่ได้ของแม่นี่ครับ
ลูกสองครับ
ลูกที่2นะครับเด้อแม่นี่ผสมไว้ไหมครับตัวนี้
ครับ ยังครับ
ส่วนสูงของแม่ครับตัวนี้
145ครับ
145ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
เอา นี่แหละ ลูกนมสี่หัวอยู่เด้อครับเด้อ
ครับ
เตรียมโตแผ่นหลังนะครับเนาะประมาณ4 เดือนนะครับพี่น้องครับอันนี้บ่ได้เช็คตามใบเนาะเบิ่งเอา นี่
ใบเพิ่นที่ส่งมานำก้น
แหละ ส่วนท้ายของแม่นะครับเนาะ แม่ก็นมสี่หัวบ่มีติ่งนะครับเอาเบื้องด้านข้างอีกเทียครับแดดกำลังออก คู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
79,000ครับ
79,000นะครับอันนี้ล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับพี่น้องสวยๆผู้ใดมักงัวหัวหล่นๆครับพี่น้องครับมาเอาเลยหล่นแบบบ่ได้เฮ็ดเขานี่แหละหูกะบ่ยาวครับหูสั้นๆ
ครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับ
ตัวนี้ทรงบามันมาหลายเลยครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลย เอา นี่เบื้องเหลี่ยมนี่ของลูกเพิ่นครับพี่น้อง เอาก้าวขาเบิ่งจักหน่อยนะครับ
แม่ก็เคยเป็นลำปีมากก็หายหมดแล้ว
แม่นี่ก็เคยเป็นลำปีมานะครับเด้อนี่พี่น้องเบิ่งทาก้าวขาบ่มีขาถกขาถอนนะครับผม
ครับ บ่มีตำหนิหยัง
เบิ่งมุมกว้างๆครับ
ครับ
มักตัวใดมาเลยอันนี้หน่อยมันอยากอย่างน้ำเพิ่นน่ะเนาะไปไหมลูก นี่อันนี้ลูกตัวแรกตัวนะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละพี่น้องครับ คู่นี่ก็ แดงๆดีนะครับเนาะ เห็นชัดไหมครับพี่น้องครับรายละเอียดตรงไหนนะครับพี่น้องครับพูดคุยต่อรองอีกที่นะครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ คอยโทรมาสอบถามครับ
กับทางคุณครูปีชาเอ้ยบ่แม่นกับทางห้อยชาเพิ่นนะครับพี่น้อง หมายเลข5ตัวนะครับเมื่อกี้
หมายเลข5ครับผม
ต่อไปครับผมเดี๋ยวก่อนที่เบิ่งหมายเลขอื่นผมจะให้เบิ่งสีตัวนี้ครับตอนแดดออกมันเป็นสีแบบนี้
ตอนแดดออกว่าหันแดดมันบ่ออก
เมื่อกี้มันนั่นแดดบดครับพี่น้องครับ
หมายเลข 4
นี่หมายเลข4จะเป็นสีนี้นะครับเด้อแดงดีครับว่าครับพี่น้อง
ครับ
ตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับ
ใหญ่สูงครับ
เจ้าของงัวหันหน้ามาทางนี้นะครับบัดนี้ นี่นะครับพี่น้องเอา นี่โทรมาหยอกได้คือเก่านั่นแหละครับ
งานครับ
ตัวต่อไปหมายเลข6ครับพี่น้องครับ
หมายเลข6
อันนี้ไปเบิ้งตัวแดงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับผู้ใดมักงัวใหญ่สีสวยๆนะครับเนาะ
ครับ ตัวใหญ่เลยเฟรมใหญ่ ครับ
นี่แหละ หาแบบนี้อยู่นะครับพี่น้องครับที่พามาเบิ่งกันตัวใหญ่ๆเลยแหละว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่ตัวนี้เป็นงัวท้องคือกันนะครับเด้อท้องกับ
ครับ
KF68 นะครับเนาะ
ครับ
สีนี่แดงย่างคักเลยครับพี่น้องแดงได้แล้วก็บดจัดนะครับเนาะ
ใหญ่
สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
150บวกได้อยู่แล้วครับ
150บวกนะครับ
ครับ
เป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่แล้วก็ตัวเต็มดีเลยเด้อครับเด้อตัวนี้เอานี่แหละพ่วงหางไก่ยาวใหญ่คือกันครับพี่น้องครับนี่ ท้อง KF68 เดี๋ยวจะมือผสมนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่ส่วนท้ายส้นจิ๋มนะครับเนาะนี่แหละจิ๋มดำสนิท ตัวนี้ตัวเต็มดีนะครับเด้อบ่มียุบเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งนมกันสี่หัวอยู่ครับผมเอา KF68 นะครับผสมไว้วันที่ 8 กุมภา65 นะครับเนาะกำหนดคลอดกับ 12 พฤศจิกา 65 นะครับพี่น้องครับ 12 พฤศจิกา 65 นี่แหละเบื้องหน้าอกไล่กว้างๆเอาตัวนี้ฮ้อยชาว่าไว้เท่าไหร่ครับ
125,000ครับ
เปิดไว้ที่ 5,000 นะครับพี่น้องครับ 20,000 กับอีก 100,000 นะครับพี่น้องเด้อรวมแล้วก็เป็น 125,000 คือเก่าครับต่อรองเอาครับพี่น้องครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอแล้ว
ครับผม ครับ โทรมาพูดคุยต่อรองกันได้
มีตำหนิตรงไหนบ้างครับตัวนี้
บ่ครับบ่มีตำหนิครับ
ผมว่าเปิด 5,000 หนาเสียเลยพี่น้องเจ้าของง้อเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> เอาอยากจะได้แบบไหนมาเอาเด้อครับเด้อรูปแบบการนำเสนอของหมูชุกกะที่แปลกแตกต่างจากหมูมีตลกมาเกียมครับพี่น้อง
เออ ครับ
นะครับเนาะ อันนี้เป็นงัวลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับเด้อส้นหนาส้นตา
ลูกแรกเลยเด้อครับ
อันกลางหูออกกันลูกหูสั่นลูกหูยาวออกกันมากันนะหูนั่น เอาหูออกมากันนะครับมันเป็นหนีบไปอย่าง นั่นละว่าถึงปากนะครับพี่น้องหูสั่นอยู่ตัวนี้
หูสั่นเด้อครับ ครับ บ่ถึงปาก
หนอกใหญ่ไม่ถึงปากนะครับพี่น้อง เอานี่แหละตะหนอกด้านนี้เต็มดีแดงเข้มครับพี่น้อง นี่ ถุงเท้าดำดีเลยทีเดียวนะครับเนาะ นี่แหละคันแดดบดสีมันจะเป็นแบบนี้นะครับเด้อ เอาบัดนี้เขาสิบ่ต้องเบิ้งทายยางครับสิพาเบิ้งทายแลนเลยบัดนี้ปล่อยเห็นมันแลนได้บ่ครับ
เร็ว
ไปเดิน นั่น ตัวยางใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ย่าง
นี่ ขันมาหอดตัวงามนี่ก็เป็นแดดบดเนาะ
แดดบดอีกละ
มันเป็นจังไดเป็นสิ้นสไตล์อหย่างจังไดของฮ้อยชาตัวนี้
<laughs>
<laughs> เอาหมายเลข6นะครับเด้อพี่น้องไปเห็นชัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ 125,000 นะครับ
5,000ครับ
นี่แหละจิ้มโหดเลยนะครับเนาะ นี่ ทรงยืนแดดออกไหมลูกแดดแดด
แดดออก
ไป
เพราะแต่เขางามๆเนี่ย
เห็นนั่นแหละครับผมอันนี้เพิ่นสีแดงเกี่ยมกว่าหมูในฝูงเลยนะครับตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่
ครับ
มักตัวนี้ชอบตัวนี้มาเอาไล่เลยนะครับเนาะ เอา เห็นแล้วครับขณะไทยเขียนกันนี้แต่พอพูดประมาณตะทางกว่าท้ายคนนี้พี่น้องเนี่ยเพิ่นว่าอยู่นี่
ครับ
งออยู่ทางพุ่นยังไงนี่ อันนี้เห็นว่าเพิ่นไหนมีเจ้าของเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แต่ว่าหมู่ที่ไทยนี่บ่ทันมีจักตัวดอก ต่อไปจะพาแนะนำตัวใดครับ
เบิดแล้วครับ
นี่เด้อครับเด้อ นี่ แค่นี้เป็นบ่
ครับผม
มีแค่นี้เด้อครับพี่น้องครับ
เพราะว่าหมูอยู่นั่น ไปแล้วครับ
หมู่นั่นก็ติดจองมาแล้วติ
ครับผมติดจองเบิดแล้ว
ติดจองหลายเลยเด้อครับพี่น้องครับหมู่อยู่ทางนี่ก็ติดจองเลยเด้อครับ
หมูนอนอยู่นั่นก็ติดจองเบิดแล้ว
อันหมู่ติดจองนี่พาถามเบิ่งราคาให้พี่น้องเบิ่งนะครับของฮ้อยชานี่คือได้ติดจองคือได้ขายดีก็บ้านบัวเมียงเพิ่นแท้ มันเป็นจังไดครับ
เอาครับ
หมู่นี่เท่าได้50,000บ่ครับนี่
ครับผม
<laughs> อันนี้งอท้องบ่ได้บ่ครับ
แมนท้องไอ้ ดวงตะวันครับ
ท้องสายหู
ครับท้องดวงตะวัน
อันนี้เกือบ160พุ่นนะพี่น้อง
ครับเกือบ160เพิ่นมามื้อเช้านี่ละมาเอามื้อเช้า
เห็นแล้วเอาเลยนะครับ
ครับ
นี่
ครับ
โอ้อันตัวนี้ก็ใหญ่คือกันนี่ครับอันนี้เอาถามนะครับ
นอนอยู่นั่น
ปล่อยไปเท่าไหร่จังสิ
85ครับ
พูดแม่85งัวบักใหญ่ไหมพี่น้องครับ เอาตัวนี้แหละครับท้องคือกันแม่นบ่นี่
ครับท้องคือกัน
ท้องสูงกับท้องใกล้ๆเคียงกันเลยพี่น้อง
ครับ
อันนี้ก็หูคือกัน
ครับ
ท้องพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้ไอ้520ครับ
SK 520นะครับตัวนั้น85ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
คือกันครับทำกัน
ตัวบักใหญ่ครับพี่น้องนั่นแหละผู้ใดเห็นแล้วอยากจะได้งัวของฮ้อยชานะครับพี่น้องครับกะเขามาได้นะครับตามที่อยู่ที่บอกระบาดน้องเมฆเห็ดโอ่งนั่นแหละพี่น้องครับหนองสองห้องขอนแก่นนะครับเนาะ
ครับ 3ตัวอยู่หุ่นกับไปเบิดแล้ว
ถามเนี่ยไปทางไหนแน่ครับบัดนี้หมู่นั้น
ตัวหนึ่งไปขอนแก่นตัวหนึ่งไปอุบล
ครับ
ตัวหนึ่งไปเมืองย่างโคราชครับ
ครับ
เมืองย่างโคราช2ตัวนี้
บัดนี้ถามเนี่ยของฮ้อยชานี่ส่งขึ้นเหนือมีบ่ลูกค้า
บ่ได้ไปฮอดพุ่นจักเที่ยครับครับมีแต่อยู่200กว่าโล
อยู่เอานี้ก่อนใช่ไหม
ครับ
นะครับเอาสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ
ครับผม
มีหยังอยากนำเสนออีกบ่ครับให้ซิทเต็มที่เลยมื้อนี้
<laughs> เบิดแล้วล่ะ
เบิดแล้วมันบ่ <laughs> เอาครับพี่น้อง
ครับก็ฝากพี่น้องมาเลือกมาชมเอางัวเด้อครับ
ครับผม
จังไดก็โทรมาสอบถามกันได้
ครับ
งัวก็มีมาเรื่อยออกไปแล้วก็5-6 ตัวแล้ววันท้ายคลิปเนี่ย
ครับ ลืมบอกราคานี่ส่งฟรีบ่ครับ
ครับส่งฟรีครับผม
ภาคอีสานเนาะ
ครับโทรมาพูดคุยต่อรองกันได้คือเขา
ก่อนลงคลิปนี่ก็ไปหลายตัวแล้วพี่น้องครับนี่มีแต่บักแง่นะครับเอาจะในคลิปนี้ก็ขอจบขอพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง